แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
ระหว่างที่เรารอดูนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ระหว่างนี้เราทำอะไรได้ก็ทำนะคะประเทศไทยก็สานต่อค่ะ ความสัมพันธ์ทางการค้ากับตุรกี โดยทางด้านของคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะคะว่าได้เข้าไปพบปะหารือแบบทวิภาคีกับนายมุสตาฟาตุสคูค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการค้าสาธารณรัฐตุรกีในห่วงการเดินทางเยือนตุรกีเพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการถาวรว่าด้วยความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการค้าครั้งที่ 40 ภายใต้องค์การความร่วมมืออิสลามนะคะหรือ OIC ช่วงวันที่ 4-5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคุยกันถึงแนวทางที่จะส่งเสริมความร่วมมือเศรษฐกิจการค้าโดยเฉพาะการกลับเข้าสู่การเจรจาจัดทำความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ระหว่างไทยกับตุรกีซึ่งก็หยุดชะงักไปตั้งแต่ปี 2565 มีการเจรจาร่วมกันมา 7 รอบค่ะ ก็ขอให้คณะเจรจา2ฝ่ายกลับเข้าสู่การเจรจา FTA ระหว่างกันโดยเร็ว โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ร่วมกันของ2ฝ่าย ทางฝ่ายตุรกีก็แสดงความพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมคณะกรรมการร่วมทางการค้านะคะหรือ Joint Trade Committee JTC ค่ะระดับรัฐมนตรีณกรุงอังการา ซึ่งกลไกการหารือทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับตุรกีนะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีการจัดตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ายังไม่เคยมีการประชุมระหว่างกัน ทางตุรกีก็ชวนนะคะให้เข้ามาลงทุนในตุรกีไทยเองก็ชวนให้ตุรกีเนี่ยเข้ามาลงทุนโดยเฉพาะในพื้นที่ EEC นะคะซึ่งคุณสุชาติก็บอกว่าได้แจ้งว่าไทยเราเองเนี่ยมีศักยภาพสูงในภาคธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวธุรกิจบริการและจะส่งเสริมให้นักธุรกิจไทยไปลงทุนในตุรกีต่อไปส่วนการเจรจา FTA ที่ค้างอยู่ก็ขอให้มีทีมเจรจาสองฝ่ายคุยกันต่อเพื่อผลักดันให้เดินหน้าต่อไปซึ่งคุณสุชาติบอกว่าก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกันของสองประเทศตุรกีเองเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับที่ 33 ของไทยในตลาดโลกค่ะแล้วก็เป็นอันดับที่ 4 ในตะวันออกกลางในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้การค้าสองฝ่ายมีมูลค่า 1,221 ล้านดอลลาร์สหรัฐสินค้าส่งออกสำคัญของไทยก็จะมียานยนต์และชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบยางพาราผลิตภัณฑ์ยางเส้นใยประดิษฐ์ส่วนสินค้านำเข้าก็มีเคมีภัณฑ์เครื่องจักรกลและส่วนประกอบเครื่องประดับอัญมณีน้ำมันดิบและเสื้อผ้าสำเร็จรูปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆมากมายค่ะ